Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอกปัจจัยใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ให้กับชาวราศีธนูด้วยนะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะว่าความรักที่ผ่านมาของชาวราศีธนูนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ในอดีตใบแรกนะ สีดา เก้าถ้วย The Star สามถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย The Fool นะคะ โอเค เรามาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่สี่ดาบนั่นเองนะคะ ชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมา อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกกันทางเบอร์ Facebook Instagram Twitter ไลน์ หรือว่าทุกช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ คือเรียกว่าบล็อกเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยนะคะ บางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะ กับการที่จะต้องมาฟังคำอธิบายคำแก้ตัว หรือจะต้องไปให้โอกาสกับเขาซ้ำๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ได้รู้สึกแบบหมดรักสักทีเดียวเดียวนะคะ ก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็แค่อยากหยุดอยากพัก แค่นั้นเองนะคะ เพื่อที่จะให้เขาสำนึก เพื่อที่จะให้เขารู้ตัว ก็มีกรณีแบบนี้ด้วยเนาะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่เก้าถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำของคนที่เป็นเพศที่สาม นะคะ สำหรับชาวราศีธนูเองที่เป็นเพศที่สามอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าคุณนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวของคนรักของคุณ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คนรักของคุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะ ต่างฝ่ายต่างมีความเชื่อมั่นในตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของความรักของคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก นะคะเออถ้าเปิดร้านอาหารก็ทำได้เลยนะก็ถือว่าทำอาหารอร่อยทำอาหารดีทำอาหารเก่งนะชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทำอาหารนะคะในช่อง YouTube หรือว่าในช่องโทรทัศน์ทีวีอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือมีพรสวรรค์ในการทำอาหารเรื่องกินเรื่องใหญ่ด้วยนะคะ The Star เป็นไพ่ประจำราศีกุมมีชาวราศีธนูนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ จึงเห็นได้ชัดนะคะว่าชาวราศีธนูนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องความรักค่อนข้างใจเย็นนะคะไม่ได้ปุบปับนะเจอกันคบกันเลยหรือว่าอะไรอย่างนี้ ถือว่าเป็นคนที่ชิลๆแล้วก็มีความใจเย็นอยู่ ในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณอยากจะให้เวลากับตัวเองนะคะให้เวลากับความฝันให้เวลากับการทำงานของตัวเองให้เวลากับการพิสูจน์ตัวตนความรักหรือพิสูจน์ตัวตนของคนรักของคุณว่าเขานั้นมีความจริงใจกับคุณมากแค่ไหนนะและคุณนั้นชอบทำงานสถานที่เย็นๆนะคะไม่ชอบออกนอกพื้นที่ไปทำงานลงพื้นที่นั่นนี่นู่นนั่นร้อนไม่ชอบนะคะชอบอยู่ในพื้นที่ในอาคารในห้องแอร์ยิ่งชอบเลยนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่สามถ้วย ไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีชาวราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสได้กลับไปคบหาดูใจกับคนรักเก่าหรือว่าแฟนเก่า นะคะเขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้ พูดคุยเพื่อนของเพื่อนของแฟนเก่าแล้วก็ได้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันได้กลับมาคุยกันได้กลับมาคบกันก็มีเช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะหรือบางคนกลับมาคบกันรอบนี้แล้วไปรอดนะถือว่านะคะมีอนาคตวางแผนร่วมกันไปจนถึงแต่งงานได้เลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ในอดีตใบสุดท้ายนะชาวราศีธนูนะคะเอ่อคุณไม่ชอบอยู่ภายใต้ความกดดัน ไม่ชอบอยู่ภายใต้การควบคุมของแฟนคนรักสามีหรือว่าภรรยานะคะเป็นคนชิลๆเป็นคนรักความเจ้าสำราญเป็นคนรักอิสระ ชอบแนว adventure ชอบเดินทางท่องเที่ยวชีพจรลงเท้า นะคะเวลามีวันหยุดหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะชอบมีแผนที่จะไปเที่ยวที่นั่นที่นี่นะคะนี่ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะคะและ นะคะไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมาควบคุม นะคะจะคบหาดูใจกันแบบ ได้ไม่นานนะรู้สึกอึดอัดนะคะถ้าคุณรู้สึกอึดอัดจะไม่คบ คบกันได้ไม่ยากไม่ไม่ยาวนานว่างั้นเถอะนะคะนะแล้วมีชาวราศีธนูหลายคนเลยที่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอาจจะได้ไปทำงานหรืออาจจะไป เอ่อเยี่ยมเยียนแฟนหรือว่าคนรักที่อยู่ต่างประเทศหรือเขาเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่เดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคไพ่ในอดีตของชาวราศีธนูนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุน้ำราศีกุมนะคะ ขอดูไพ่ในปัจจุบัน ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกนะ เด็กถือไม้ ราชินีถือไม้ เด็กถือถ้วย The Emperor แล้วก็ต่อมาด้วยเก้าดาบนั่นเอง นะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก ในปัจจุบันนะคะที่ชาวราศีธนูนะคะที่คุณกำลังคบหาดูใจกับใครก็ตามที่อายุน้อยกว่าคุณ เขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยของเขานะนะคะถ้าเขายังเรียนอยู่เขาก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การเรียนของเขานะคะแถมเขาเป็นคนที่เรียนเก่งด้วยนะ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งในทุกสถานการณ์ด้วยถึงแม้เขาจะอายุยังน้อยก็ตาม นะคะ แล้วเขามีการรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาด้วยบางทีเขาอาจจะเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดและก็เอาตัวรอดเก่งนะคะอืมมีความรับผิดชอบเกินตัวเกินวัยของเขา ต่อมานะคะ Queen of Wands ไพ่ใบนี้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีธนูเองแล้ว คุณจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นคน friendly เข้าสังคมดีเข้าสังคมเก่งผู้คนรู้จักคุณนะคะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ต่อเพศตรงข้ามมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีธนูในช่วงปัจจุบันนี้ด้วย นะคะแต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการมองโลกในแง่ดีมากจนเกินไปในเรื่องของความรักนะคะก็ขอให้คุณมองโลกในแง่ของความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดจะทำให้คุณนั้นไม่เสียใจจากความรัก นะคะอืม ในกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณจะชอบผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์นะคะดูเข้าถึงง่ายดูเป็นคน friendly เข้าสังคมเก่ง นะคะนะนี่คือบุคลิกลักษณะผู้หญิงที่ผู้ชายชาวราศีธนูนั้นหมายปองในช่วงปัจจุบันจะเป็นบุคลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็เธอน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยก็จะดีนะคะคือชอบผู้หญิงทำงานเก่งด้วยแล้วก็มีความเป็น friendly เข้าสังคมเก่งมี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะต่อมานะคะ Page of Cups ไพ่ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีธนูนั้น นะคะจะมีคนแบบแอบสืบแอบส่องเรื่องของคุณอยู่นะตอนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณอาจจะติดตามคุณทาง Facebook Instagram Twitter ไลน์ นะฝังตัวอยู่นะคะรอบๆตัวคุณนะเขาอยากรู้ว่าความเคลื่อนไหวของคุณว่าวันนี้คุณทำอะไรบ้างชีวิตของคุณน่าสนใจไหมนั่นนี่นู่นนั่นนะคะคือเขาแอบปลื้มแอบมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะเขาจึงตามแบบ ส่องคุณอยู่ว่างั้นใช้คำว่าส่องก็แล้วกันนะ คือเขาอายุน้อยกว่าคุณบุคลิกของเขาจะเป็นนัก entertain นะคะ ชอบงานศิลปะมีอารมณ์ศิลปินสูงสำหรับคนคนนี้เนาะ ต่อมานะคะคือไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือก็เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันนะว่าไพ่ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีธนูมีโอกาสนะคะที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงนะคะร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เขาจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะคะ เขาคนนี้ นะคะเป็นคนที่มีมาดนิ่ง เคร่งขรึมมีความเป็นผู้ใหญ่สูงบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกหรือชอบควบคุมคุณไปบ้างนะคะด้วยการที่เขามีบุคลิกของความเป็นผู้ใหญ่ นะอันนี้คุณก็ควรที่จะเข้าใจเขาด้วยเนาะ แต่นะคะถ้าไม่ใช่ ผู้ชายที่อายุมากกว่าแล้วก็เป็นชาวต่างชาติอาจารย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนชาติเดียวกันกับคุณและเขาน่าจะมีหน้าที่การงานที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ เขา นะคะฟังดีๆนะมีตำแหน่งที่ดีนะ อาจจะเป็นทหาร ยศดีเลยแหละตำรวจ ยศดีเช่นเดียวกันนะคะหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอ่อรับราชการนะคะ หรือเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ก็ได้นะคะ สง่าราศีของเขานักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองระดับจังหวัด นักการเมืองระดับประเทศ เป็นได้หมดนะคะ สำหรับคนคนนี้มีสง่าราศีแล้วก็มาดนิ่ง มีความมีอำนาจ นะคะ ในหน้าที่การงานของเขาด้วยนะคะ ผู้ชายชาวราศีธนูนะคะ คุณจะมีหน้าที่การงานมีอำนาจในการตัดสินใจ นะคะนะ คุณชีวิตในช่วงเริ่มต้นนะค่อนข้างลำบาก นะคะ ต้องไต่ไต่เต้าแล้วก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ตัวเองมาถึงจุดจุดนี้ประสบความสำเร็จหรือมีหน้าที่การงานสูงสุดเท่าที่ตัวเองอยากจะเป็น นะคะ ก็คือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีความพยายามสูงอยู่พอสมควร นะคะ เวลาที่คุณ มีความรักอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้น อยากจะปกป้องดูแลคนรักของคุณ บางทีคุณอาจจะติดนิสัยจู้จี้จุกจิกแล้วก็ชอบควบคุมแฟนไปบ้าง นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายชาวราศีธนูนั้นจะชอบคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าตัวเองด้วย นะ ต่อมานะคะ ไพ่ในปัจจุบันใบต่อมาก็คือไพ่เก้าดาบนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ของชาวราศีธนูนะคะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณจะจิตตกวิตกกังวลและก็นอนไม่หลับ นะคะ เวลาถึงตอนกลางคืนมันมีอะไรให้คิดเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดมากด้วยนะคะ อาจจะส่งผลมาถึงสุขภาพของคุณได้นะคะ สายตาผ้ามัว ปวดหัวไมเกรนกระทันหัน บางทีอาจจะไม่สบายได้ ล้มหนอนมอนเสือก็ได้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ การพักผ่อนหรือการนอนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ยังไงก็พักผ่อนให้เพียงพออย่าคิดมาก นะคะ พยายามนอนให้หลับ เนาะ ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันเนาะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีธนูนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำ ราศีเมษ แล้วก็ราศีธาตุลมด้วย ต่อมาขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้นะคะ หรือในเดือนสิงหาคม ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ หกเหรียญ หนึ่งไม้ Strength Wheel of Fortune และก็ต่อมาด้วย สิบไม้นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนสิงหาคมเลยก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถือว่า เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าบางที นะคะ การที่คุณจะคบหาดูใจกับใครก็ตามนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วนะ หรือพอที่จะมีหน้าที่การงานดีนั่นนี่นู่นนั่น คนที่จะเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์จากคุณ หรือหวังแค่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมักจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แล้วคุณควรที่จะพิจารณาแล้วก็ดูดีๆ นะคะ การที่จะคบหาดูใจกับใครก็ตาม เพราะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะ ไม่ได้เป็นความรักแบบล้วนๆนะคะ และคุณจะเสียเปรียบเขาด้วยความที่คุณเป็นคนใจอ่อน และก็เป็นคนที่ขี้สงสารด้วย มีชาวราศีธนูบางคนนะคะ ที่ ยอมเป็นแฟน ยอมตกลงปรงใจแต่งงานด้วยนั่นนี่นู่นนั่น อาจจะเป็นเพราะความที่สงสารเขา นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความดีของเขานะ มันไม่ได้เป็นความรักแบบล้วนๆน่ะ นะคะ ขอให้ระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะคิดว่า เออ แต่งงานกันไปแล้ววันหนึ่งก็คงจะรักเขาไปเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งงานกับเขาก็เพราะว่าด้วยความดีของเขา ด้วยความที่สงสารเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่างนี้อย่าทำนะ นะคะ ต่อมานะคะ Eight of Wands ไพ่ใบนี้นะคะ โอกาส นะคะ ในชีวิตของคุณนั้นมีเข้ามาไม่บ่อยนักนะคะ คนดีๆก็เช่นเดียวกันนะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ มาแนะนำคนดีๆ นะคะ หรือมีโอกาสได้รู้จักกับคนดีๆ ก็ขอให้คุณนั้นได้คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ แล้วก็พิจารณาเขาให้ดีๆนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ควรที่จะเปิดโอกาสให้ ก็ควรที่จะเปิดใจรับเขาเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่าคนดีๆแบบนี้หลุดลอยไปแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะ มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกเมื่อไหร่นั่นเอง นะคะ อืม การที่คุณได้ลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คุณคิดว่าการแสดงออกในเรื่องความรักนั้นสำคัญกว่าการพูดนะคะ บางทีคุณไม่ชอบที่จะบอกคนรักว่าฉันรักคุณนะ นั่นนี่นู่นนั่นด้วยคำพูด แต่คุณจะแสดงออกด้วยการกระทำซะเป็นส่วนใหญ่ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมักจะแสดงออกด้วยการกระทำมากกว่าการพูดว่ารัก นะคะ ก็ขอให้ดูที่การกระทำอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นไพ่สเตน เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์ มีชาวราศีธนูที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่นะคะ ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เออเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีธนูผู้หญิงนั้นเป็นผู้หญิงเก่งแล้วก็แกร่งนะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ working woman นะคะ ไม่ง้อผู้ชาย ภายนอกคุณอาจจะเป็นคนที่ดูอ่อนโยนอ่อนหวาน แต่ภายในใจคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยว เข้มแข็งมากๆนะคะ เขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่แข็งในนั่นเองนะคะ แล้วเป็นอะไรอะ น่าจะเป็นดวงที่ข่มสามีข่มแฟนด้วยนะคะ ด้วยบุคลิกของคุณ และก็ด้วยความที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวของผู้หญิงชาวราศีธนูด้วยนะคะ และกรณีของผู้ชายชาวราศีธนูจะเกิดอาการกลัวเมียนะคะ กลัวแฟนนะคะ จะทำอะไรนั่นนี่นู่นนั่นจะต้องปรึกษาแฟนปรึกษาภรรยาก่อนทุกครั้งนะคะ เหมือนว่าบ้านหลังนี้มีผู้หญิงเป็นใหญ่ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นไพ่ลักษณะแบบนั้นไปนะ Wheel of Fortune สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวราศีธนูเองนะคะ กรรมใดก็ตามที่คุณเคยทำให้ใครเสียใจ คุณเคยทิ้งใครไปนะคะ กรรมนั้นจะตามสนองคุณ นะคะ แต่ถ้าใครเคยทิ้งคุณแล้วทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปแก้แค้นเขา ไม่ต้องไปตามแช่งเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ กรรมจะตามสนองเขาเอง กรรมคือการกระทำของเขา นะคะ ขอให้เชื่อในกฎแห่งกรรม เขาจะได้รับกรรมที่เขาทำกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะคะ คุณไม่ต้องกลัว ไม่ต้องไปตามแก้แค้น ไม่ต้องไปแข่งเขาให้มันแบบ ตัวเองบาปนะคะ เพราะว่ากรรมมันทำงานของมันอยู่ในช่วงนี้ด้วย ในเดือนสิงหาคมนี้ คุณก็คอยดูก็แล้วกันในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะคะ หรือตรงกันข้าม สิ่งที่คุณเคยทำกับใครไว้นะคะ ก็ขอให้ได้รับในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ต้องยอมรับไปนะคะ เพราะว่า มันคือสิ่งที่ตัวเองทำ ยังไงเราก็หนีไม่พ้น นะคะ อืม ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นไพ่สิบไม้ ไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามรั้งอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้ พยายาม ยื้อ นะคะ แล้วก็ อยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตอยู่ นะคะ ก็เออมันเป็นความรักบางทีก็ลำบากใจ มันเป็นไปได้ยาก แต่ก็ยังจะประคับประคองกันอยู่ สามวันดีสี่วันไข้ทะเลาะกันก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ หรือยื้อเขาไว้ไม่อยากจะให้ความรักครั้งนี้มันจบลง นี่ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันที่พยายามทำแบบนี้อยู่ นะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในเดือนสิงหาคม ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดิน ธาตุไฟ ราศีสิงห์นะคะ โอเค อาจารย์จะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ เจ็ดถ้วย ราชินีถือถ้วย The Tower นะคะ โอเค สำหรับไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ คืออารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหว นะคะ เออ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่าย อาจจะอยู่ใกล้ใครหลงเสน่ห์คนนั้นคนนี้ได้ง่ายๆ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ เจ้าชู้ด้วยอารมณ์ก็ได้เช่นเดียวกัน ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะไปหลงเสน่ห์ไปแอบรักคนที่ เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าไปแอบรักใครได้ง่ายๆนะคะ นะ หรือใครสักคนนั้นมาแอบรู้สึกดีๆกับชาวราศีธนูก็ได้นะคะ มันเป็นได้สองกรณีด้วยกันเนาะ ต่อมานะคะ Queen of Cup ไพ่ใบนี้นะคะ ผู้หญิงชาวราศีธนู คุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงมากนะคะ บางทีถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว บางทีสามีก็อยากจะให้คุณ ออกจากงาน แล้วก็มาดูแล ครอบครัว มาดูแลลูก มาดูแลเขาอะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ดี แต่คุณมีความรู้สึกสับสน นะคะ แล้วก็กังวล ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ไม่น้อย กลัวตัวเองจะทำได้ไม่ดี กลัวตัวเองนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ก็ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองก็ขอให้จัดการดีๆก็แล้วกันเนาะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีธนู อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี แล้วก็ได้ภรรยาที่ว่านอนสอนง่ายนะคะ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูง ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี ต่อมานะคะ เป็นไพ่ The Tower เออ ควรที่จะทนุถนอมน้ำใจแล้วก็ความรู้สึกของกันและกันให้ได้มากๆนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ความรู้สึกของแต่ละฝ่ายนั้นเปราะบางมากๆนะคะบางทีความลับนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เก็บงำมานานถ้าเกิดว่าความลับแตกขึ้นมาแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งมารู้นี่คือความรู้สึกมันแตกสลายความหวังแตกสลายความรู้สึกมันพังทลายนะคะมันเหมือนไม่มีอะไรชิ้นดีเลยอะบางทีอาจจะเดินออกมาแล้วก็ไม่ต้องการอะไรเลยนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเออมันแตกหักเหมือนตึกที่มันพังทลายลงมาเหมือนความรู้สึกของคนเช่นเดียวกันมันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปล่วงรู้ความจริงอะไรของอีกฝ่ายหนึ่งที่ปิดเอาไว้เป็นความลับแล้วก็มารู้แล้วก็เหมือนหัวใจมันแตกสลายแล้วก็พังทลายลง โอเคยังไงก็รักษาน้ำใจกันให้ดีๆนะคะในช่วงนี้ด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะแตกหักกันเนาะโอเคเอ่อก็ขอให้ทุกคนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel นะเราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ